สวัสดีครับ พบกับผมนาย Stock อีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปริ้นงาน แบบให้มีหัวข้อ ตารางปรากฏใน ทุกๆหน้านะครับ ผมได้สร้างตารางใน Excel 2010 ไว้แล้วนะครับ ก็เป็นตารางเกี่ยวกับสถิติ การปรับขึ้นลงของราคาทองคำในแต่ละวันนะครับ วิธีการ ก็ให้ นำเมาส์นะครับ ไปคลิกที่ Page Layout นะครับ ตรงนี้นะฮะ มาที่ตัวเครื่องมือ Print Title นะครับ แล้วให้นำเมาส์มาคลิกที่ช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรานำเมาส์นะฮะ มา คลิกที่ช่อง 1 ถึงช่อง 3 นะครับ ซึ่ง3ช่องนี้ผมจะกำหนดให้ แสดงเป็นหัวเรื่องนะฮะของหน้ากระดาษในแต่ละแผ่นนะครับ พอเสร็จแล้วให้นำเมาส์มาคลิกที่ บรรทัดข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ให้นำเมาส์นะฮะมาคลิกที่ช่อง B ถึง H ตัว H ช่องกงตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็มาที่ header นะครับ เป็นหัวกระดาษอันนี้ ตั้งค่าให้เป็น page นะฮะตัวนี้นะฮะ แล้วก็กด print preview ดูนะครับ ว่ามันขึ้น แสดงทุกแผ่นหรือยังนะฮะ ก็ลองดูนะฮะ อันนี้หน้า 1 ใน 6 หน้านะฮะ โอเคครับ ได้แล้วครับ หน้า 2 หน้า 3 หน้า 4 หน้า 5 หน้า 6 ไม่มีปัญหาครับ ครับสำหรับผมนาย Stock ก็ขอจบคลิปนี้ นะครับ คลิปวิธีการปริ้นงานในตาราง Excel 2010 ให้แสดงหัวเรื่องในทุกๆหน้า ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ